1622 ถึง 1632 คิดจะมีลูกให้หัวหน้าโรงเรียน เมื่อหญิงสาวได้ยินดังนั้นก็ได้แต่ร้องตะโกนขึ้นว่า พวกเจ้าห้ามไปไหนทั้งนั้น นางยื่นมือออกไปหมายจะดึงกุลุอินเอาไว้ มือที่ยื่นออกไปยังไปไม่ถึงไหล่ของกุลุอิน ก็เห็นบุรุษที่สวมชุดแดงเริ่มขยับตัว ใช้เท้าถีบไปที่หน้าอกของหญิงสาว กระเด็นออกไปไกลแบบไม่ทันตั้งตัว และในชั่วพริบตาต่อมา เสียงดังอำมหิตก็ดังขึ้น พวกเจ้ารีบไสหัวไป หญิงสาวนั่งตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เมื่อองครักษ์เห็นอย่างนั้นก็ได้แต่กล่าวขึ้นว่า ทั้งสองท่านหากแม้น้องสาวของข้าจะเป็นคนที่ทำผิดก่อน พวกท่านไม่น่าทำถึงขั้นนี้ เขากล่าวพร้อมทำสีหน้าเจ็บปวดใจและแสดงโทสะออกมา ตัวท่านเองก็เป็นบุรุษทำไมถึงได้ทำร้ายสตรีได้ เขาพูดด้วยสายตาเครียดแค้นชิงชัง ถ้าหากพวกเจ้าบังอาจแตะต้องนางอีก มือน้องสาวของเจ้าก็จะไม่เหลือ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าเขาไม่คิดว่าตอนนี้อยู่ในเขตโรงเรียนที่เป็นเขตของท่านพ่อตาของเขาคงตัดแขนหญิงสาวนี่เสีย เขาจะไม่ทำให้เขตปกครองของท่านพ่อต้องแปดเปื้อนเลือด ใครใช้ให้นางมาล่วงเกินอินเออ ความอ่อนโยนที่บุรุษมีต่อสตรีใช้ไม่ได้กับเขา ทั้งชีวิตของเขามีแค่อินเออเท่านั้นที่เขาอ่อนโยนด้วย เขาหันไปมองที่กุลุอิน อินเออพวกเราไปกันเถอะ พวกเขาเดินไปไม่สนใจสองพี่น้องด้วยซ้ำ เขามองกุลุอินด้วยรอยยิ้มสง่างาม กุลุอินกล่าวกับเซียนเปยเย่ เซียวเย่ เจ้าไม่ต้องไปสนใจคนพวกนี้หรอก มันเสียเวลา ใครที่คิดจะแตะต้องข้า พวกมันทำไม่ได้หรอก นางเข้าใกล้เจ้ามากเกินไป มันจะทำให้เจ้าเปื้อนต่อไปนี้ข้าจะระวัง ในขณะที่สองพี่น้องได้แต่มองตามพวกเขาที่เดินจากไป คนเป็นน้องหันมาทุบที่อกพี่ชายและกล่าวว่าเป็นเพราะท่านนั่นแหละ ทั้งหมดเป็นความผิดของท่าน ท่านเป็นคนบอกข้าเองไม่ใช่หรือว่า เมื่อท่านได้ติดตามท่านหัวหน้าโรงเรียนแล้วจะไม่มีใครกล้ารังแกพวกเรา มีพี่ชายอย่างท่านช่างไร้ประโยชน์ ท่านไม่คู่ควรที่จะเป็นพี่ชายของข้า เมื่อได้ยินคำพูดนี้ทำให้ชายหนุ่มรู้เหมือน โดนมีดกรีดลงกลางใจ ตลอดหลายปีมานี้ตั้งแต่พวกเขาสูญเสียบิดามารดาไป เขาตามใจน้องสาวของเขามาตลอด เมื่อน้องสาวของเขาถูกคนอื่นรังแกเขามักจะเข้าไปต่อยตีแบบไม่คิดชีวิต ดังนั้นนางจึงถูกเขาเอาใจและตามใจมาตลอด ทำให้ไม่เกรงกลัวอะไร เมื่อเขามองเห็นน้องสาวของเขาเสียใจ ใจของเขาก็เหมือนมีเลือดหยดไหลลงมา ท่านบอกเขาว่าหัวหน้าโรงเรียนเป็นคนที่รักพวกพ้อง และท่านก็ยังเป็นองครักษ์ของที่นี่ มีหรือที่หัวหน้าโรงเรียนจะไม่ช่วยท่าน ตัวท่านมันขี้ขลาด ถ้าท่านพ่อและท่านแม่ยังอยู่ ข้าคงไม่ถูกคนอื่นรังแกแบบนี้ เธอถลึงตามองพี่ชายด้วยความโกรธ ท่านมันเป็นคนขี้ขลาด สีหน้าของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความขมขื่น หลายปีที่ผ่านมานี้ ตัวเขาเองต่อยตีเพื่อน้องสาวแบบไม่คิดชีวิต ถ้าเขาไม่ได้ หัวหน้าโรงเรียนช่วยเอาไว้เขาคงตายไปนานแล้ว ช่วยชีวิตเขาไว้ให้ที่พักพิงแก่เขา เขาไม่อยากขัดแย้งกับคนอื่นภายในเขตโรงเรียน เพื่อไม่ให้เขาสูญเสียการปกป้องที่ได้มาอย่างยากลำบาก เพียงเพราะน้องสาวของเขาทำเหมือนเขาไม่เคยปกป้องนาง และไม่เคยบาดเจ็บเพราะนาง เขาคิดจะเอ่ยปากแต่ก็กล่าวอะไรไม่ออก น้องสาวเอ่ยถามว่า ท่านพี่ ท่านว่าสองคนนั้นกับหัวหน้าโรงเรียนใครเก่งกว่ากัน ต้องแน่นอนว่าเป็นหัวหน้าโรงเรียนที่เก่งกว่า เขาได้เอ่ยตอบน้องสาวของเขาและจู่ๆหญิงสาวก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้าคิดจะมีลูกให้หัวหน้าโรงเรียนเมื่อพี่ชายได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจจับน้องสาวหันหน้ามาหาเขาเจ้าได้คิดเช่นนั้นเด็ดขาดท่านหัวหน้าโรงเรียนเขามีภรรยาแล้ว เขาถึงจะมีภรรยาแล้วอย่างไร ถ้าคิดจะเป็นแค่อนุภรรยาของเขาไม่ได้คิดเป็นภรรยาเขา ในเมื่อท่านพี่ปกป้องข้าไม่ได้ข้าก็ต้องหาคนอื่นมาปกป้องข้า เขาจะต้องปกป้องข้าได้แน่และท่านเป็นพี่ของข้าท่านจะต้องช่วยข้าองครักษ์มีสีหน้าลำบากใจตัวเจ้าเองไม่เข้าใจหรอกว่าท่านหัวหน้าโรงเรียนในใจเขามีแต่ภรรยาเขาเท่านั้น และมีแต่ภรรยาเขาเท่านั้นที่ทำให้หัวหน้าโรงเรียนยิ้มได้และอายุของท่านหัวหน้าเป็นพ่อเจ้าได้เลยนะ อายุของข้าไม่ได้สนใจเขามีหน้าตาหล่อเหลารูปโฉมงดงาม ดูไม่แก่เลยสักนิดท่านหัวหน้าเขามีลูกสาวเพียงคนเดียวไม่ใช่หรือ ข้าจะมีลูกชายให้เขาสักคนและถ้าข้ามีลูกชายให้เขาข้าจะได้ลืมตาอ้าปากได้ข้าอาจจะได้แทนตำแหน่งฮูหยินของเขาได้หัวหน้าโรงเรียนคงอยากมีลูกชายให้สืบทอดต่อไปเขามีเพียงลูกสาวอีกหน่อยก็ต้องแต่งงานออกไปถ้าให้ลูกสาวปกครองเขตโรงเรียนก็เหมือนให้คนอื่นเข้ามาปกครอง ถ้างั้นไม่สู้ข้ามอบลูกชายให้เขาไม่ดีกว่าหรือ นี่น้องสาวข้าจะบอกเจ้าให้หัวหน้าไม่มีทางให้เจ้าได้ใกล้ชิดกับเขาหรอกเรื่องที่เจ้าคิดจะแทนที่หูยินเป็นไปไม่ได้หรอกและเจ้าจะทำได้อย่างไรถ้าอย่างนั้น ท่านพี่ดังนั้นท่านจะต้องช่วยข้าในเรื่องนี้นางมีสีหน้าเปลี่ยนไปเป็นรอยยิ้มแย้มประจบเอาใจพี่ชายทันที ท่านหัวหน้าให้ความสำคัญกับท่านมาก ท่านแค่วางยาเขาเมื่อทำสำเร็จข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกเขาจะทำอะไรได้เขาไม่ยอมรับก็ไม่ได้แล้วอีกอย่างหูหยินของเขาก็อายุมากแล้วไม่สามารถมีบุตรชายให้ท่านหัวหน้าได้แล้ว เมื่อข้าให้กำเนิดบุตรชายให้กับเขาแล้วทุกอย่างก็เป็นไปของข้า สองคนนั้นที่เคยรังแกข้าข้าจะทรมานให้มันให้อยู่มิสู้ตายเมื่อความเลือดเย็นทอประกายในดวงตาของหญิงสาว ท่าทางของนางยิ่งดูน่าเกลียดมากยิ่งขึ้นเมื่อองครักษ์ได้ยินน้องสาวกล่าวอย่างนั้นก็ได้แต่ตัวสั่นขึ้นมาและกล่าวว่าข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรโหยินเขาดีกับข้ามากข้าจะหักหลังเขาได้อย่างไรถ้าหากข้าทำลงไปจริงๆก็เท่ากับทำร้ายผู้มีพระคุณเขาจะเก็บข้าไว้ข้างกายได้อย่างไรหญิงสาวกล่าวออกมาอย่างไม่แยแสว่าคนที่ช่วยท่านพี่ไม่ใช่ฮูหยินสักหน่อยแต่เป็นหัวหน้าโรงเรียนทำไมท่านจะต้องสนใจด้วยถ้าท่านพี่ไม่ช่วยข้าข้าจะตายให้ท่านดูเมื่อได้ยินคำขู่ของน้องสาวเขาก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาในใจ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดเหตุเช่นนี้เมื่อน้องสาวของเขาต้องการสัตว์วิญญาณของผู้อื่นก็จะบังคับเขา ให้ไปแย่งมาถ้าหากเขาไม่ทำน้องสาวของเขาก็จะขู่ฆ่าตัวตายถ้าหากเขาไปช่วยไว้ไม่ทันนางคงได้ตายจากเขาไปนานแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องจำยอมไปแย่งสัตว์วิญญาณมาให้นางอยู่ดีเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานน้องสาวของเขาก็ไม่สนใจสัตว์วิญญาณพวกนั้นอีกและนำสัตว์วิญญาณเหล่านั้นไปทำเป็นอาหารถ้าหากเขาไม่ช่วยนางนางจะฆ่าตัวตายจริงๆ ก็ได้ข้าจะช่วยเจ้าเขามองนางด้วยแววตาเอือมละอาเขาคิดได้ แต่อภัยหัวหน้าหงเหลียน ภายในใจเพื่อไม่ให้น้องสาวของเขาได้สมหวังเขายินดีตายเพื่อทดแทนบุญคุณเขามองน้องสาวด้วยความขมขื่นเขาหันไปมองน้องสาวแล้วกล่าวว่าเสวียเอ๋อเจ้าจะรับปากข้าได้หรือไม่ว่าถ้าหากเจ้าคลอดลูกชายให้ท่านหัวหน้าแล้วเจ้าจะไม่ทำร้ายท่านหูยินเพราะนางดีกับข้ามาตลอดถ้าหากนางยอมเชื่อฟังข้าแต่โดยดีข้าจะไม่ทำอะไรนาง ข้าจะยอมละเว้นพวกนางและข้าเชื่อว่าท่านหัวหน้ารักใคร่หูยินแต่เมื่อไรที่ข้ามีลูกชายให้เขา เขาจะต้องรักข้าแน่ ภายในเขตโรงเรียนทุกคนรู้ว่ากู้หลู่อินเป็นลูกสาวของท่านหัวหน้าแต่ทุกคนไม่รู้ว่าเขายังมีลูกชายอีกคนที่มีนามว่ากู้เซิงเซียว ถึงแม้จะไม่มีบุตรชายอย่างกู้เซิงเซียว ก็จะไม่มีใครสามารถเข้ามายุ่งได้หญิงสาวช่างคิดไกลนางไม่คิดว่าจะมีจุดจบที่น่าอานาถและองครักษ์ก็มีจุดจบไม่ต่างกันหน้าจวนหัวหน้าเมื่อองครักษ์เห็นกู้หลู่อินก็เข้าไป ขวางเบื้องหน้าพวกเขายังไม่ทันได้เอ่ยปากกู้หลู่อินก็พูดขึ้นมาก่อนว่าไปแจ้งหัวหน้าว่าข้ากู้หลู่อินกลับมาแล้วเมื่อเอ่ยชื่อนี้ออกไปไม่มีใครในเขตโรงเรียนที่ไม่รู้จักชื่อนี้เมื่อองครักษ์ได้ยินชื่อของหญิงสาวก็ดีใจและรีบวิ่งเข้าไปแจ้งในจวนทันที รีบไปแจ้งนายท่านคุณหนูใหญ่กลับมาแล้วเมื่อองครักษ์ออกมา ร่างสองร่างก็พุ่งออกมาและไปหยุดข้างหน้ากุลุอินทันทีสตรีในอาภรณ์สีขาวรูปโฉมงดงามอ่อนโยนและบุรุษอาภรณ์สีแดงใบหน้าหล่อเหลาและเย็นชา ทั้งสองมองกุลุอินด้วยสีหน้าและแววตาที่อ่อนโยน ตงฟางวีเข้ามาสวมกอดกุลุอินและลูบศีรษะของนางด้วยความอ่อนโยน น้ำเสียงตื้นตันควบคุมตัวเองไม่อยู่เจ้ากลับมาแล้วดูสิเจ้าผอมไปหรือไม่ท่านแม่ข้ากลับมาแล้วกุลุอินยิ้มบาง น้ำเสียงน้อยใจพลันดังขึ้นเจ้ากลับมาเพื่อดูแม่ของเจ้าแล้วพ่อชราอย่างข้าล่ะทำไมเจ้าไม่หันมองข้าสักครา เมื่อเหล่าองครักษ์ได้ยินดังนั้นก็ได้แต่ตกตะลึงหัวหน้าที่น่าเกรงขามและสุขุมทำไมเปลี่ยนไปเหมือนเด็กน้อยขี้น้อยใจจากตัวเขาเมื่อกุลุอินได้ยินดังนั้นก็พาออกจากอ้อมแขนของมารดาเดินเข้าไปหาเขาและสวมกอดเขาไว้ทันทีท่านพ่อดูสิพลังของท่านก้าวหน้าขึ้นอีกแล้วเมื่อหัวหน้าโรงเรียนได้ยินดังนั้นก็คลี่ยิ้มทันที แม้ข้าจะฝึกพลังลมปราณอย่างไรข้าก็สู้ปีศาจน้อยอย่างเจ้าไม่ได้ก้าวหน้าแบบไม่มีใครตามได้ทันเมื่อกุลุอินได้ยินอย่างนั้นก็ทำตาปริบๆถ้าข้าเป็นปีศาจน้อย ท่านก็เป็นปีศาจเหมือนกันเพราะข้าเป็นลูกสาวของท่านแม้พรสวรรค์ของข้าจะแข็งแกร่งอย่างไรข้าก็ได้รับมาจากพวกท่าน ข้าถึงสามารถฝึกพลังลมปราณได้เร็วถึงเพียงนี้เมื่อหัวหน้าได้ยินดังนั้นถึงกับพูดอะไรไม่ออกเขาไม่สามารถเอาชนะเด็กคนนี้ได้เลยจริงๆ เมื่อพวกเจ้ามาถึงเหนื่อยๆไปพักผ่อนกันก่อนเถอะมีเรื่องอะไรค่อยพูดกันทีหลังก่อนหน้านี้กุลุอินคิดจะบอกเรื่องพี่ชายของนางแก่บิดาพอได้ยินอย่างนั้นกลับไม่พูดอะไรได้แต่รับคำ หัวหน้าได้สั่งให้สาวใช้พากุลุอินและเซียนเปยเย่ไปพักผ่อนก่อนพวกเขามองสองคนเดินจากไปจนลับสายตาและกล่าวว่าพลังของเซียนเปยเย่ก้าวหน้าขึ้นมากหลังจากที่พวกเราเจอเขาแม้แต่นางยังมองไม่ออกว่าพลังของเซียนเปยเย่อยู่ในระดับใด บุรุษผู้นั้นเป็นว่าที่ลูกเขยของพวกเรา เขากล่าวออกไปถึงแม้จะไม่อยากยอมรับก็ตาม อย่างนี้นี่เองแต่ข้าชอบบุรุษผู้นี้ตงฝังอี้กล่าวข้อแรกเขามีพลังแข็งแกร่งกว่าข้า เขาสามารถปกป้องลูกสาวของข้าได้ ข้อสองสายตาของเขามองอินเอ๋อด้วยความรักใคร่ เขาจะต้องรักมังมากแน่ๆ ข้าจะไม่ยอมให้ท่านรังแกเขา ลูกเขยคนนี้ข้ายอมรับเขาแล้ว ความอิจฉาในใจของหัวหน้าหงเหลียนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีเพียงแย่งลูกสาวเขาไปแม้แต่หูหยินของเขายังชื่นชมคนผู้นั้น เมื่อลูกสาวโตมาก็ต้องออกเรือน คนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเราคงทำอะไรไม่ได้ หัวหน้าหงเหลียนได้แต่ถอนหายใจ อีเอ๋อเจ้าเหนื่อยมากแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะ ข้ายังมีงานที่ต้องไปสาสาง เมื่อตงฟางอี้ได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มอ่อนโยน ถ้าอย่างนั้นข้าขอกลับไปพักผ่อนก่อน ท่านอย่าหักโหมเกินไป เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็รั้งตัวนางเข้ามากอดและจุมพิษอย่างอ่อนโยน เจ้ากลับไปรอข้าที่ห้องก่อน พอข้าสุสางธุระเสร็จข้าจะไปหาเจ้าที่ห้อง นางคลี่ยิ้มให้เขาก่อนจากไป ที่มุมหนึ่งมีสายตาริษยาแอบมองพวกเขาอยู่ ข้าบอกเจ้าแล้วท่านหัวหน้าและหูเย็นรักกันมาก เจ้าได้เข้าไปแทรกแซงข้าไม่สนใจหรอก หญิงสาวกล่าวพร้อมเชิดหน้าขึ้น ข้าจะต้องมีลูกชายให้เขา ถึงจะอยู่เหนือคนอื่น เมื่อข้าคลอดลูกให้เขา เขาจะต้องปฏิบัติกับข้าเหมือนหูหยิน สองพี่น้อง ช่างโชคไม่ดีนัก พวกเขามาไม่ทันเห็น พวกกุลุอินพบกับหัวหน้าโรงเรียน นางยังคงคิดว่าเมื่อนางมีบุตรชายให้ท่านหัวหน้าก็จะทำให้พวกกุลุอินก้มหัวขอโทษตนเอง เมื่อคิดจะวางยาท่านหัวหน้า เจ้าต้องคิดหาเวลาที่เหมาะสม ทางเขายังเป็นยอดฝีมือคงไม่ง่ายที่จะลงมือ ข้ารู้ว่าท่านไม่ได้เห็นด้วยกับข้า หญิงสาวทำหน้าบิดเบี้ยว ข้าไม่พึ่งท่านก็ได้ ท่านแนะนำข้ากับหัวหน้าก็พอ ข้าจะจัดการเอง เมื่อเห็นสีหน้าของหญิงสาวเขาก็ได้แต่ถอนหายใจ ในใจรู้สึกร้อนรนอยู่ไม่สุข เมื่อกุลุอินกลับมาเขาคิดจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อประกาศให้ทุกคนได้รู้จักกับคุณหนูใหญ่ของพวกเขา และในเวลานี้กุลุอินได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้บิดามารดาฟัง เมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกเขาได้แต่เงียบไปนานแต่ดวงตากลับเผยความมุ่งมั่น ถ้าเซิงเซียวอยู่ที่เมืองอันดับหนึ่งเขาจะต้องไปที่ตระกูลเวิน เดี๋ยวข้าจะส่งคนไปสืบดู จะต้องพบตัวเขาแน่ เมื่อถึงเวลา ลูกชายของเขาต้องกลายเป็นหุ่นเชิด ใจเขาก็เกิดโทสะคิดอยากสังหารพวกมัน แล้วก็ไม่รู้ว่ากู้เซิงเซียวจะตกอยู่ในมือพวกเขาอีกหรือไม่ เขาไม่กล้าทำอะไรวู่วาม ในตอนนี้พลังของพี่ใหญ่ คนที่ทำอะไรเขาได้มีอยู่น้อยมากอย่างเดียว ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือตระกูลเวิน แต่ก็ไม่ง่ายที่พวกตระกูลเวินจะทำให้เขาเป็นหุ่นเชิดของพวกเขา คงไม่ทำอะไรท่านพี่ง่ายๆ ถูกต้อง สายมากแล้วพวกเราไปที่งานเลี้ยงกันเถอะ เมื่อได้ยินว่าเซียนไปเย่ไปที่ดินแดนใต้พิภพเพื่อช่วยเหลือลูกของเขา ท่าทีหัวหน้าโรงเรียนที่มีต่อเขาก็เปลี่ยนไปมาก และยังยอมรับเขาเป็นลูกเขย พี่เทียนครั้งนี้พวกเราแนะนำกุลอินและยังมีเซียนไปเย่อีก พวกเรา ยกเขตโรงเรียนให้พวกเขาปกครองดีหรือไม่ พวกเขา เป็นผู้ใหญ่แล้วความสามารถก็โดดเด่นอีกด้วย เขาหัวเราะเสียงดังนี่เป็นความคิดที่ดี ข้ากับแม่ของเจ้าก็แก่แล้ว พวกเราจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายตามประสาสามีภรรยาสองคน นางคิดไม่ถึงว่าพ่อของนางจะโยนเขตปกครองไม่ให้นางดูแลอย่างนี้ ข้าว่ารอให้พี่ใหญ่กลับมา ท่านก็มอบที่นี่ให้เขาดูแลเถอะ ข้าไม่อยากเหนื่อย ข้าไม่สนใจ ข้าจะยกที่นี่ให้พวกเจ้าดูแล เจ้าไม่อยากเหนื่อย เจ้าก็ยกให้พี่ชายของเจ้าดูแลต่อไป กุลุอินหมดคำพูดได้แต่ทำหน้าเอื่อมละอากับพ่อของนาง ท่านจะทำแบบนี้กับข้าไม่ได้ ในเมื่อข้ามอบให้พวกเจ้าดูแล แล้วต่อไปพวกเจ้าก็ดูแลที่นี่ต่อไป เมื่อถึงตอนค่ำจวนของหัวหน้าเต็มไปด้วยโคมไฟสาวใช้เดินเข้าออกมากมาย ทุกคนในห้องโถงมองไปที่ประตูเหมือนรออะไร งานเลี้ยงนี้จัดขึ้นเพื่อต้อนรับคุณหนูใหญ่ แต่ไม่รู้ว่านางจะเป็นคนเช่นใดกันแน่ แต่ว่าบุตรสาวของท่านหัวหน้าคงไม่ใช่คนไร้ความสามารถ นั่นก็ไม่แน่ถ้านางไม่ได้รับสืบทอดจากท่านหัวหน้าล่ะ พวกเจ้าอย่าวิจารณ์กันอีกเลย ท่านหัวหน้ารักคุณหนูใหญ่มาก หากทำให้เขาโกรธขึ้นมา จะมี โทษได้ งานเลี้ยงในคืนนี้ จัดขึ้นเพื่อทุกคนได้รู้จักกุลุอินและยังมีหัวหน้าเขตปกครองอื่น ที่อยากเชื่อมสัมพันธ์กับพวกเขา ท่ามกลางกลุ่มคนหลินเสวียได้แต่กำหมัดแน่นด้วยความริษยา เสวียเอ๋อวันนี้ข้าจะแนะนำเจ้ากับท่านหัวหน้า เจ้าอย่าเพิ่งทำอะไรวู่วาม จะทำให้ท่านหัวหน้าโกรธได้และจะไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าได้ ในตอนที่พูดกันอยู่นั้นก็มีคนคู่หนึ่งเดินเคียงคู่กันมา และยังมีหนุ่มสาวที่เดินเคียงคู่กันมา คือหญิงสาวที่สวมอาภรณ์สีเขียวครามอุ้มสัตว์วิญญาณตัวเล็ก ขนของมันนุ่มนิ่ม จนคนที่เห็นอยากเข้าไปลูบขนมันไม่ได้ เมื่อสัตว์วิญญาณตัวน้อยนั้นรับรู้และเห็นสาวงาม มันก็ตื่นขึ้นมา และมองไปที่หน้าอกของสาวงามเหล่านั้น โดยท่าทางลามก ขัดแย้งกับท่าทางน่ารักของมัน คนที่ยืนข้างหญิงสาวคือบุรุษผมเงินอาภรณ์สีแดง ใบหน้าเหลาๆดวงตาสีแดงอำมหิต เป็นพวกเขาเมื่อหลินเสวียมองเห็นกุลุอิน สีหน้าของนางก็ผันเปลี่ยนไป ทำไมพวกเขาจึงมาอยู่ที่นี่ได้ สายตาของพวกเขามองไปที่พวกกุลุอิน นึกบางอย่างขึ้นมาได้ ข้าเห็นหน้านางครั้งแรก ข้ารู้สึกคุ้นมาก แต่ข้านึกไม่ออกว่าข้าเคยเจอที่ไหน ที่แท้หน้าตาของนางก็เหมือนฮูหยินนี่เอง และนางก็คือบุตรสาวของฮูหยินเสวียเอ๋อมองด้วยความขุ่นเคือง เจ้า ให้มันแล้วกันไปเถอะ อย่าได้ขัดแย้งกับคุณหนูใหญ่อีกเลย เมื่อนางได้ยินคำเรียก นางก็ไม่พอใจ จะเป็นคุณหนูตระกูลใด ข้าไม่มีทางยอมรับนาง ท่านไม่ต้องพูด เจ้าอย่าก่อเรื่องอีกเลย เจ้าจะทำลายตัวเองไปทำไม ถ้าข้าไม่สามารถมีลูกให้ท่านหัวหน้าได้ นั่นถึงเรียกว่าข้าทำร้ายตัวเองอย่างแท้จริง บุตรสาวมีหรือ จะสำคัญกว่าบุตรชาย ท่านหัวหน้าไม่ควรไร้ผู้สืบทอด เมื่อข้ามีบุตรชายให้เขาบุตรสาวก็ไม่สำคัญ ท่านพี่ ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าเกลียดคนพวกนั้นจริงๆ